สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้รีวิว ATV ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ 150 cc เป็นเกียร์ออโต้ เดินหน้า 1 ถอยหลัง 1 ครับ เดี๋ยวผม จะถ่ายรอบคันให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งย้ายกล้องก่อน นี่ครับ ดูสภาพภายนอก ชุดสีมีร่อนมาก ไอตัว กาดตรงนี้เป็นเหล็กมีนะครับ มีให้ ดูเกียร์ครับ จะเป็นเกียร์เดินหน้า มีล็อก ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเดินหน้า ตรงนี้เป็นเกียร์ว่างครับ และนี่เป็นถอย ครับผม ตรงนี้เป็นเกียร์ว่าง ดอกยางเต็ม ครับผม ดูเลยดูเลย เป็น ATV Panther นะครับ ตัว 150 cc คันนี้ราคาอยู่ที่ 28,500 บาทครับ รวม ใส่พวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ชุดไฟด้วย มันเหลือแต่โคม เดี๋ยวใส่เป็นตัวไอ้สปอตไลท์ตรงนี้นะครับ เอามารีวิวขับให้ดูก่อนเลยนะครับ สักครู่สักครู่ เดี๋ยวพาลองขับนะครับ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นั่งสบายครับ ขาไม่ติด ส่วนนี้มีที่วางแก้วมีอะไรให้ ครบหมดเลย ยางดอกเต็ม เดี๋ยวลองสตาร์ทเลย ใส่เบรกมีออฟไลน์เข้าเกียร์ ตรงนี้นะครับ ลองขับดู กับมันได้ทรงใหญ่ครับ นั่งสบายตัวนี้มีให้ ลองเกียร์ถอย ยอดสุดยอด ก็เกียร์ว่า โอเคนะครับ ขับดีขับมันได้ทรงใหญ่ นั่งสบายครับ ผู้ใหญ่ขับขาตรงนี้ชอบติดถ้าเป็นคันเล็กแบบนั้นนะ ไอตัวเล็กก็ยังอยู่นี่ สีส้มไปแล้วตัว125คันเล็ก เวลาเรานั่งขามันจะติดตรงซุ้มตรงนี้ครับ แพนเทอร์150 cc 28,500 รวมตรวจเช็คใส่ระบบไฟให้หมดนะครับ พวกนี้กาดตรงนี้ใส่ให้ จะเป็นที่นั่งพวกนี้พ่นให้ใหม่นะครับ พ่นกันสนิมให้ ราคา 28,500 บาทครับ แวะมาดูรถทดลองขับได้ครับ ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 084 600 5813 ครับ เบอร์เดิมเบอร์เดิม FC ATV เอาไปใช้งาน คุ้มค่าแน่นอนข้างหลังจะใส่เป็นที่พ่นยาพวกทุเรียนก็ได้นะ ในโซนกันทรลักษ์ครับ หรือจะเอาไปลากของยกของใส่กาดข้างหน้าให้ก็วางพวกปุ๋ย ใส่ข้าวเข้านาหรือจะขับเล่นในสวนในรีสอร์ทให้เขาเช่าก็ยังได้เลยนะครับ สบายดอกยางเต็มพร้อมใช้งานครับ ยังไงก็แวะมาดูทดลองขับก่อนได้ครับ ถูกใจราคาลดให้ได้นะครับ